สวัสดีทุกคนที่ใช้ในการต่อดู YouTube นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Summer in mara อีกแล้ว ตอนนี้ก็ ผมกำลังรอจะเข้า ประภาคารแล้วนะครับ ไป ลุย สวัสดีค่ะ หนูขอรบกวนหน่อยนะคะ ออกไปเจ้าหนู ขอให้สายลมแห่งมาล่าพัดผ่านท่านด้วยเถิด เธอพูดอะไรน่ะ ขอให้สายลมแห่งมาล่าพัดผ่านท่านด้วยเถิด นี่ใครสอนเธอน่ะ ไม่มี โกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะน้องหนูน้อย ก็ได้ ผู้ชายที่ธนาคารนะคะ เขาไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่ <laughs> โอ้ ใช่ ว่าแต่เธอเป็นใครกันน่ะ พวกเราคุยกันหน่อยได้ไหมคะ หนูหมายถึง หนูคุยกับคุณได้ใช่ไหมคะ ทำไมล่ะ หนูมีนิยายที่คุณน่าจะสนใจนะคะ เป็นนิยายเกี่ยวกับการผจญภัยใช่ไหม แล้วก็หนูมีเปลือกหอยมาให้ด้วยค่ะ นี่สวยมากเลย สวยที่สุดในเกาะแห่งนี้แล้ว โอเค เข้ามาได้ แต่ฉันไม่ซื้ออะไรจากเธอหรอกนะ แต่เปลือกหอยนี้สวยมากเลยเจ้าหนู ค่ะ มาดาม หนูหาเจอจากชายหาด ไม่ซื้อมาเนี่ย <laughs> แล้วหนูต้องการอะไรจากฉันล่ะ หนูมีจดหมายมาจากบ้านของหนูนะคะ มันเขียนชื่อไว้ว่าไซมิ จริงเหรอ น่าสนใจ ไหนจดหมายเธอล่ะ มันเป็นของคุณย่าของหนูค่ะ ฉันไม่รู้จักคุณย่าของเธอนะ ย่าของหนูชื่อว่ายาย่าฮาคุค่ะ ฮาคุ แต่ เป็นไปไม่ได้ แน่นอน แต่ เธอไม่น่าจะเป็น หลานสาวของฮาคุนี่ ใช่ใช่หนูเป็นค่ะ ดูสิหนูมีตาที่เหมือนกัน ตรงไหนวะ <laughs> ไหนขอดูจดหมายหน่อยโอ้นี่คือลายมือของฮาคุ แน่นอนค่ะ ดูที่ตาของหนูสิ โอ้ ฉันจำดวงตาของเธอได้ แล้วก็ฉันก็ยังจำด้วยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้ แล้วเธอก็ไม่เคยที่จะหัวเราะเยอะอะไรขนาดนี้ด้วย แต่ นี่คุณยังไม่เชื่อหนูอีกเหรอ มารยาทหายไปไหนแล้วเนี่ย หนูขอโทษค่ะ ฉันเชื่อใจหนูได้ไหมเนี่ย แน่นอน ก่อนอื่นเลย เธอจะต้องทำให้ฉันเชื่อว่าเธอเป็นหลานสาวของฮาคุก่อน ปกติเธอจะมีดอกไม้พิเศษที่โตขึ้นบนเกาะของเธอเท่านั้น ถ้าเกิดหนูอาศัยอยู่กับเธอหนูจะต้องรู้ว่ามันคือดอกอะไร เธอน่าจะต้องการจอบอันใหม่โอ้ ไปถาม Celab ดูเขามีสวนผักเล็กๆอยู่แถบท่าเรือ เอาดอกไม้นั้นมาให้ฉันนะ ได้เลยมาดาม ทำกาน้ำชาได้ แล้วก็ กระถางปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้สิ ยาย่า flower ไปถาม Celab เพื่อเพิ่มความสามารถของจอบ แล้วก็เอาดอกไม้ยาของเอาดอกไม้ยาย่าฮาคุมาให้ใส่มิโอเค quest 1,800,000เสร็จย่านน้ำมาก ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปหา Celab กันก่อนนะครับ มีวิธีลงแบบทางลัดไหม ลงเลื่อนลงไปเลย ได้อยู่ Celab อยู่ตรงนี้ นี่ไง เฮ้ย Celab หนูต้องการความช่วยเหลือจากคุณค่ะ อ่ะฮะ ได้ยินว่าคุณมีสวนผักอยู่เล็กๆแล้วก็คุณดูแลมันอย่างดี หนูขอ จอบอันใหม่ได้ไหมคะของหนูเก่าแล้ว ไม่ โอเค แล้วยังไงดีแต่ฉันสามารถสอนที่จะสร้างมันได้นะอ๋อจอบใหม่อ่ะดีดีดีเยี่ยมเลยค่ะ มาทำการแลกเปลี่ยนกัน ฉันต้องการหัวกะหล่ำอ่ะกับแครอท ฉันสามารถไปซื้อมันได้แต่จะเอาไม่เอาอ่ะ คุณไม่เชื่อใจ ของที่มาจากตลาดหรอคะ ไม่ เอาเมล็ดนี้ไป โอเค โอ้ คุยก่อน รีบๆหน่อยนะ สรุปแล้วคือผมจะต้องกลับไปนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะต้องกลับบ้านไปปลูก เยอะเลย มีให้ปลูกเยอะมาก เราจะต้องปลูกหัวหอมปลูก ทานตะวัน แล้วก็อันนี้ไม่ต้องปลูกมั้งเพราะ ผมมีแล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วโอเค กลับบ้านเรา คือถ้าเกิดเปลี่ยนเรือเราก็จะ เหมือนชาวบ้านเขาเงียบ หมายถึงไอ้ที่มันขายอะ ถูกปะ ไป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  ผมไม่รู้ว่าผมปลูกอะไรเพิ่มได้มั่งนะเนี่ย มีอะไรโตบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยปูเหรอ ทำไมบ้านผมมีปูด้วย ออกไม่ได้ เฮ้ยทำไมของผมมีปูอ่ะ ขอไปดูปูก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะมันต้องการเปลือกหอยเหรอเฮ้ยผมเลี้ยงปูได้ด้วยเหรอเนี่ย ประหลาดเว้ย อีก2 วันใช่ไหม ตอนนี้1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บของกัน วันนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ทำอะไรได้มั่ง ทำเชือก ทำทำไมไม่รู้ โอ้นม เฮิร์บน้ำตาล อะไรอีกอ่ะ โอ้ได้เยอะ ใช้แครอทน้อยนะพูดถึง โอเคครับ เรียบร้อย นอน นอนเพื่อเร่งวัน ถ้าเราลดน้ำมันจะเร็วขึ้นแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตก ผมว่าผมลดดีกว่านะ เพราะว่ามันจะได้เร่งวันนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวได้เลย นี่ไง เยี่ยมเก็บเกี่ยวได้แล้ว นี่ยัง โอ้แล้วนี่เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วนี่ เยี่ยม นี่คือต้นนี้ถูกไหม ที่ Celab ต้องการเอ้ยนี่ไง เดี๋ยวผมปลูกอย่างอื่นต่อ ก็คือผมต้องปลูกให้หมดให้ครบถูกป่ะเพราะว่าแล้วให้ไปทีเดียว ผมขอเช็คแป๊บว่าผม นี้อย่างหนึ่งแล้วก็ทานตะวันอีกอย่างหนึ่งโอเค ทานตะวัน ปลูกแค่หนึ่งก็พอมั้ง เพราะว่า มันต้องการ3น่าจะได้อยู่ แล้วก็ปลูก หัวหอม หัวหอมนี่ปลูก2ได้เผื่อไว้ ปลูกอย่างอื่นไว้กินด้วยดีกว่า ก็ไม่รู้ว่ากินอะไรนะแต่ว่า โอเค โอ้ เวลานานมากเลย เปอร์ ความกินเหรอ โอ้10 โคตรเปลืองเวลา ดีนะอันนี้มันลดเอ้ยมันเร็ว ไม่งั้นโอ้ นี่ผมก็ต้องรอ5 วันนะเนี่ย ยกเว้นว่าผมจะยอมลงทุน ต้นไม้ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะรดน้ำทุกวันรัวๆมันก็จะลดไปวันละครั้งวันละอันวันละอัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกันครับ ถ้าผมจะสร้างบ่อน้ำเพิ่มผมขาดถังน้ำ กับไม้ ที่เรื่องไม้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับผมตอนนี้เพราะว่าเยอะ เยอะเยอะไม้ผมเยอะ มีดอกอะไรอ่ะที่มีแต่ที่นี่ น้ำมันน้ำมันน้ำมัน เติมน้ำมันก่อน จัด ไม่มีของใหม่เลยเหรอเนี่ย ผมค่อยถ่ายอีกทีไอ้ตรงนั้นตอนที่ มีของใหม่เนาะ อยากได้คันเบ็ด อะไรจะได้ ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะเนี่ย เอ้าตกได้ว่ะ อ๋อมันขาดไอ้นี่นี่เองเหรอ เฮ้ย เฮ้ยยังวะ มันใช้คัตตอนเหรอ ผมไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ โอ้โห อ๋อผมต้องปลูกคัตตอนมาเพื่อตกปลา โอเคโอเคเข้าใจแล้ว อ๋อ ผมมีเม็ดคัตตอนอีกไหมเนี่ย มีอีกหนึ่งโอเค ได้อยู่ได้อยู่ถ้างั้นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีตอนที่ผม เก็บผลผลิตได้เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับก็พอดีว่าบนเกาะนู้นเหมือนจะมีของอะไรเริ่มมาสปอนแล้วก็เพิ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าหรือผมตาฝาด ก็เดี๋ยวผมจะโชว์วิธี ไปเก็บของที่เกาะนั้นกันนะครับก่อนอื่นเลยให้มาตรงแถบนี้นะครับเนี่ย ข้างของเกาะ แล้วก็โดดลงจ้อมแล้วก็ไป มันจะมีหลอดสีฟ้าด้านซ้ายขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดหลอดนั้นหมดอ่ะ ตัวละครเราจะเหมือนกับตายอ่ะ แล้ว จมน้ำอ่ะแล้วก็จะไปเกิดที่ นู่นที่เรือมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ได้เปลือกหอยนี้มานะครับ แล้วก็ปกติมันจะมีไข่นกด้วยนะ แต่ว่า มันไม่มาในรอบนี้ ก็ท่านต่อมา เห็นจุดตรงนั้นไหมครับ ที่เป็นดินอ่ะ เราจะต้องว่ายไปตรงนั้นก่อนนะครับ อย่างนี้ เพื่อเป็นการไปพัก หายใจเขาเรียกพักหายใจไม่งั้น น้องจมน้ำแน่นอนครับ นี่ โอเค ต่อมา ว่ายไปให้เร็วที่สุด แบบไม่ต้องคิดชีวิต เพราะว่ามันไม่มีตรงอื่นให้เรายืนแล้วครับ ต้องไปให้ทันเท่านั้น ตรงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ลุย แล้วก็ถึงพอดีไง ได้เปลือกหอยมาหนึ่งด้วย เอาไว้ไปเลี้ยงปู <laughs> แล้วปูตัวโคตรเบิ่มเลยเกมนี้ น่ากลัว นี่ ให้อาหารมันได้ด้วยนะ นี่ แล้วเราก็ลูบมันได้ แหม ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าการเลี้ยงปูพวกนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรเหมือนกันนะ โอเค ถึงเวลา เฮ้ย ได้เหยื่อมา เก็บเหยื่อก่อนจะได้ไว้ไปตกปลา เรารอทำเรารอสายเบ็ดก่อน คือเรามีคันเบ็ดแล้ว แต่เราไม่มีสายเบ็ดนะครับ ก็เหลืออีก3วันนะ3วันในเกม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึง เก็บหัวหอม โต๊ะโต๊ะแล้วก็ดอกทานตะวันโต๊ะโต๊ะ โต๊ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะปลูก ท่อนแน่นอน เพิ่งรู้ว่ามันจำเป็นในการตกปลามากๆ แต่ผมจะต้องไปซื้อมาอีกเยอะๆเลยนะ ก็แครอท โอเค ผมไม่รดน้ำต้นไม้ เพราะว่าลดหรือไม่ลดไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ เท่าที่ผมสังเกต มันก็โตของมันเองอ่ะ ทุกอย่างน้ำผมจะหมดแล้วเดี๋ยว เอาไป ถ้าผมลดนู้นผมก็ มันก็โตเลยดิ ถูกไหม เนี่ย ดูดิมันเตะมันเก็บได้แล้ว เออว่ะ ดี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  ปลูกมันแล้วกัน เฮ้ยพริกยังไม่เคยปลูกปลูกพริกก่อน มันก็ไม่เคยปลูกทีเลยวะ โอ้เจ็ดเลยเหรอ เอ้ย ผมเห็นแอปเปิล ของลูกเลย ขอเช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้ขาดปลาหมึก ปลาหมึกผมตกเองไม่ได้อะโอ้โห ยอม โอเค ของครบทุกอย่างเนาะ ขาดแค่ไปซื้อปลาหมึกมา เอากุ้งให้แทนได้ปะ เนี่ย <laughs> โอเค เรากลับไปที่เกาะโน้นกันเดี๋ยวผมไปขาย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไปซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึก ถอยถอยถอยตีโค้งตีโค้ง ไปหน้า เร็วจริงๆ เทคโนโลยีรุ่นไหนวะเนี่ย ใช้ไม้ไผ่ โคตรเร็ว ใช้ไม้ไผ่โคตรเร็วอ่ะ ดูดิ เราไปเกยตื้นทางข้างๆเลยดีไหมเนี่ย <laughs> แวบ ออกจากเรือ โดดดอม เฮ้ย ขยะ ได้ขวดมา เฮ้ย มีกล่อง ไอ้กล่องนี้มันดีมากเลยนะ เหมือนโอบูบ็อกอ่ะ มันสุ่มของอ่ะ ถ้าโชคดีก็ได้ของดีไปเลยอ่ะ โอเค มาคุยกับ Celab กัน นี่ไงแครอทแล้วก็ หัวกะหล่ำที่คุณต้องการ ของที่ดีเหมาะสำหรับผู้ชายที่ดีนะคะ เธอพูดมากเหลือเกิน คุณย่าของฉันชอบบอกบ่อยๆว่าฉันพูดมาก เธอหมายถึง โอ้ยตะกี้ผมลืมกดอัดอีกแล้ว ตะกี้ผมไปคุยกับเจ้าแมวแล้วก็เจ้าแมวให้ฟักทองมาเพื่อให้ผมไปปลูก <laughs> จบเลยตะกี้ โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมมาหาเจ้าพรึเจ้าพรึมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลย คุณโคเอ มาดูกันว่าคุณลุงจะว่ายังไงนะพรึ แค่นี้หรือพรึ มันล็อกหมดแล้วนะพรึ แล้วผมจะหาหยอกดอกยาย่านี้จากไหนล่ะพรึพรึเฮ้ยหรือว่า อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ไอ้ดอกที่ผมไม่สามารถเอาได้ที่ข้างศาลเจ้าอะไรสักอย่างตรงแถวที่เอาน้ำมันน่ะ บนเกาะผมอ่ะ อ๋อ ก็คือต้องเอาไอ้ ดอกใหม่นี้ไปขุด แน่เลย โอเค มาหาฉันตอนที่เธออยากจะลองชิมอาหารของฉันนะหรือ แล้ว ไม่ไปทำล่ะ มันจะชิมยังไงล่ะ เฮ้ย โอเค กลับไปสร้างจอบก่อนนะหรือเฮ้ย เก็บขยะอีกแล้ว ก็ไปทิ้งถังขยะกันดีกว่าเดี๋ยว ไหนบรือ ไม่น่าจะมีอะไรให้คุยกันนะ สวัสดี คำพูดเดิมๆหมดแล้ว โอเค กลับเกาะเรากันนะบรือ ไป โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้วนะบรือ ก็เดินต้องเต้งต้องเต้งเดินสบายใจ กินไม่กิน โอ้ยโซ่เอ้ยแอปเปิล เต็มเลยแอปเปิลโตแล้ว เก็บ เก็บไม่ใช่เตะเป็นลูกบอลเลย ผมไปแค่วันเดียวเองนะ ไม่ใช่ไม่ถึงวันด้วย พอดีเลยผมรอปั๊มกินด้วย เออว่ะ พอดีเลย เฮ้ยต้ม ทำอาหารก่อน นะบรือ มันติดบรือไปแล้ว อ้าว แล้วผม อ๋อ นี่ไง ไม้5นะครับ โอ้โห เอาไปตัดทันไหมวะ ไปตัดไปตัด ไม่จะทัน 5ต้นอีก2ต้นเองอ่ะ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่นะ อยากปลูกต้นอื่นมากกว่า ออกปลูกต้นอื่นไม่ได้เลย ปลูกต้นนี้เอาไว้ตัดอ่ะดีแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันปลูกต้นอะไรได้อีกมั่ง ปลูก เฮ้ย ปลูกเชอร์รี่ได้ เฮ้ย เชอร์รี่ปลูกได้นี่ ของแปลกก็ปลูกไปก่อนนะครับ กี่ต้นแล้ววะเนี่ย 35 โอเค นี่36 โอเค ครบ ไป นอน ทำ job แล้วก็นอน yeah กงกังปะลงปงแปง yeah ได้แล้ว yeah it's your boy นอน ได้จอบอันใหม่แล้ว แต่ผมยังไม่ได้อันนี้เลย ถ้าผมจะทำ บ่อน้ำใหม่ ผมต้องทำถังน้ำกับปลูกต้นไม้ใหม่ด้วยนะเนี่ย ตัดต้นไม้อีกเยอะเลย โอเค ก่อนอื่นเลยผม ไปเอาดอกยาย่านู้นก่อน ผมไม่แน่ใจเรียกดอกอะไรดอกฮาคุ ใช่ใช่ไหม ใช่ ได้มาแล้ว นี่เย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 ่เอาให้หมด เอาให้หมด มันต้องโตขึ้นมาใหม่ หนูเชื่ออย่างนั้น ใช่ไหม น้ำมันก่อน โอเค โอเค เราได้มาแล้วหน้าดอก ฮาคุ นี่ ผมได้มาแล้วดอกฮาคุอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ดอกยาย่า ผมได้ดอกยาย่ามาแล้วก็โอเค ถ้าเช่นนั้น ผมต้องรอฟักทองอีกทีนะครับ ถึงจะไปกลับไปเกาะนู้นเพื่อเอาดอกยาย่าไปให้กับไซมิ โอเค ถ้างั้นผมลาไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย น้องลอยได้ว่ะ <laughs> เออว่ะ ลอยได้นี่ว่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันไหม ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนไปแล้วครับผม โยโย่ได้จอบใหม่แล้วดีใจจัง